Sủi thế này không chụp ảnh à?
เก็บไว้ในกล้องซะหน่อยเนี่ย
Không biết sủi.
โอ้โห
คุณพี่คุณพี่
พี่บ้านแดง
Bạc.
20 บาท
<laughs>
หมดเนื้อหมดตัวเลยเมื่อคืนสาวเวียดนามหลอก ไม่ได้อะไรเลย คนงานด้วย
<laughs> เขาฟังไม่รู้หรอกเขาฟัง สาวเวียดนามหลอก พี่ถ่ายให้
พูดด้วยดิ
มันก็ออกเสียงอยู่ดีแหละเสียงมึงเข้าไปแล้วอ่ะ
บอกให้พี่พูดไปด้วย
อ่ะถ่าย ถ่ายให้นะ ถ่ายเจ้าของกล้องอ่ะ มือ
ปิดยัง
ยังไม่ปิด
ดีเลย
มุมไหนพี่
นั่นแหละ
อืม
สวยสวย20 บาท
20 บาทสวย
20 บาท 20 บาท
ไอ้นี่ขี้เหนียวหายเลย
อืม
เดี๋ยวเรียก
เดี๋ยวให้สารัตไปก่อน
เอา
กดไปเถอะพี่มันขึ้นเองมันรับ ไม่ต้องไปสนใจ กดแช่เดี๋ยวมันมา
เอาไปหมุนอย่างเงี้ยเวียนหัวตาย
กดแช่แล้วกดเดี๋ยว
ดูได้
เอา ไอ้สตีนกูอีกแล้ว
แหมมันเดี๋ยวได้เต็มเต็มตัว
อ้าวพอแล้วกด
อ่ะ พอ
เกี่ยวกับ
เอาไหน
เออ